สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Thip Thip Channel จะพาทุกท่านมาที่จังหวัดนครนายกค่ะ และสถานที่ที่เราจะไปในวันนี้จะเป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดนครนายกที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี นั่นก็คือวัดมณีวงศ์นั่นเองค่ะ วัดมณีวงศ์ตั้งอยู่ในตำบลดงละคร อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ ภายในวัดจะค่อนข้างสงบร่มรื่น ซึ่งความงดงามของวัดนั้น ถือว่ามีความไม่ธรรมดามากๆเลยล่ะค่ะ และสถานที่นี้ยังได้ชื่อว่าเป็นเมืองบาดาลและวังพญานาคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อีกทั้งยังมีพญานาคทั้งสี่ตระกูลและบริวารรวมกันแล้วกว่า หนึ่งพัน องค์เลยล่ะค่ะ ไฮไลท์ของวัดมณีวงศ์ก็คือ วังรัตนมณีมหานครบาดาลนคราช หรือถ้ำพญานาค โดยภายในจะมีพระรัตนมณีมหาบาดาลให้เราได้กราบสักการะกันด้วยนะคะ รวมทั้งยังมีรูปปั้นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอยู่ภายในด้วยเช่นกันค่ะ และตอนนี้เราก็จะขอพาทุกท่านเข้ามาชมความงดงามของวังรัตนมณีมหานครบาดาลนาคราช หรือถ้ำพญานาค ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ ความสวยงามรวมไปถึงความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ทำให้มีผู้คนเดินทางมากราบไหว้กันแบบไม่ขาดสาย และใครที่กำลังลังเลว่าจะมาดีไหม ขอบอกเลยว่าไม่ต้องคิดแล้วค่ะ ตรงมาที่นี่เลย รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน และในคลิปหน้าเราจะพาทุกท่านไปที่สถานที่ไหน อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปอัปเดตใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ